สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมอยากมาจะมาทำเรื่องเจ็ดประโยชน์ของโสมนะครับพอดีตอนเนี้ยผมกินอาหารเสริมนี้อยู่ ก็เป็นวิตามิน บี รวม แล้วก็ผสมโสมด้วยนะครับผมของวิสต้านะครับ B Complex Plus โสม ก็เผื่อแบบ เรารู้ประโยชน์ของมันเนี่ย เราจะมีความกระตุ้นที่อยากกินอาหารพวกนี้มากกว่าเดิมนะครับ มาก็เจ็ดประโยชน์ของโสมนะครับ หนึ่ง ช่วยเพิ่มพลังงานและลดความเหนื่อยล้า โสมช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญลดความอ่อนเพลีย และเพิ่มความทนทานของร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ที่รู้สึกเหนื่อย หรือว่าชอบมีการล้าเรื้อรัง สอง เสริมสร้างความจำและบำรุงสมอง สารสำคัญในโสม เช่น ผมอ่านไม่ออกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับผม ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง เพิ่มความจำ ลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ และช่วยให้มีสมาธิดีขึ้น สาม ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน โสมมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายสามารถต้านทานเชื้อโรค และลดอากาศโทษครับและลดโอกาสการเกิดโรคติดเชื้อ สี่ ลดความเครียด และช่วยอารมณ์ดีขึ้น โสมช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย ลดความเครียด ลดความวิตกกังวล ห้า ช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด โสมสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้ หก ส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด โสมช่วยระดับลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ส่งผลให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ เจ็ด เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศนะครับผม ก็เพราะว่ามันสามารถช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตของเลือดได้ดีนะครับ ก็นี่คือ เจ็ด ประโยชน์ของโสมนะครับผม คือคุณก็สามารถไปกินโสมได้ทั่วไป แต่ว่าสำหรับผมก็งบน้อยก็กินผ่านอาหารเสริมตัวนี้นะครับผม อ่า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ